You are the most eligible divorcee and people would want you to be.
Single dad.
สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ได้ให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง วี โอ เอ ไทย ตอบทุกประเด็นร้อน ไขทุกเรื่องของหัวใจ สำหรับวันนี้เราจะนำประเด็นที่น่าสนใจมาให้ได้รับฟังกัน และสำหรับใครที่อยากจะฟังเต็มๆแบบได้อรรถรส ก็สามารถไปฟังกันได้เต็มๆที่ทาง YouTube วี โอ เอ ไทย สำหรับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์พ่อไม่เนื้อหอม เมื่อถามว่าคุณเป็นพ่อไม่เนื้อหอม คุณพิธามีโอกาสที่จะมีความรักไหม คุณพิธาตอบว่า ไม่เลย ถ้าให้ผมพูดตามตรงนะ ตอนนี้ผมให้ความสำคัญ กับการเป็นนักการเมืองที่ดี และเป็นพ่อที่ดีของลูก ผมรู้สึกว่าถ้าเทียบกับมาตรฐานของคนอื่น ครอบครัวของผม ที่มีผู้ปกครองคนเดียว กับลูกสาวอาจจะไม่ได้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แต่ผมคิดว่าเราสามารถหาหนทาง ที่จะมีความสุขในแบบของเรา ดังนั้นผมจึงตั้งมั่นที่จะทำให้ลูกสาวผมเข้าใจว่า ถึงแม้ว่าแม่และพ่อของเขาจะไม่ได้เป็นสามีภรรยากันอีกต่อไป เราทั้งสองยังเป็นพ่อและแม่ของเขาตลอดไป และเขาก็สามารถเข้าถึงพวกเราได้ตลอดเวลา มันไม่ใช่ความผิดของเขาที่เราหมดรักกัน และผมก็อยากจะให้แน่ใจว่า ผมจะไม่สร้างบาดแผลให้กับชีวิตรักของลูกเมื่อเขาโตขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องหลักในชีวิตผมตอนนี้ ไม่มีพื้นที่ให้กับเรื่องความรักมากนัก แต่ก็ไม่ได้ปิดนะครับ ความรักเป็นสิ่งสวยงาม ถ้ามีความรักใหม่เข้ามา ผมก็อาจจะต้องขออนุญาตจากลูกสาวก่อน ทั้งนี้ทั้งนั้น ผมไม่ได้ปิดตัวเอง ผมเปิดรับความรักครับ เมื่อถึงเวลานะครับ และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์บางส่วนของคุณพิธาเกี่ยวกับความรัก ไม่ได้ปิด ถ้ามีรักใหม่ ต้องขออนุญาตน้องพิพิมพ์ลูกสาวสุดที่รัก เปิดรับความรักเมื่อถึงเวลา เรียกได้ว่าณปัจจุบันนี้ คุณพิธาก็ให้ความสำคัญกับการเมืองและลูกสาว เราเชื่อว่าแล้ววันหนึ่ง เมื่อถึงเวลาโลกจะเหวี่ยงใครบางคนเข้ามาในชีวิตคุณเอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ